เผือก อันนี้จะเป็น อ่า หันหน้าไปทางเดียวกันหมดเลย
อันนี้คือรูปช้างเผือก
อืมช้างเผือก
เจ็ดไอ้นี่เก้าเชือก
เก้าเชือกเหมือนกัน
ก็จะไม่มีมากกว่านั้นเพราะมันจะไม่ลงตัว
อ่าใช่ช้างนี่มันจะมีเขาเรียกว่ามีสามนะมีสามมีห้ามีเจ็ดมีเก้าอะไรเงี้ยแต่คนจะนิยมใช้เก้าเชือกซะส่วนใหญ่เรียกเก้าเป็นเลขมงคล
อืม ฝีมือในการทำเนี่ยโอ้โหสุดยอดเนาะ ฐานสูงก็คือประมาณหนึ่งเมตรเอ่อ
อ่าเมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบฐานกว้างก็คือ
อ่าความกว้างสองสองเมตร
สองเมตรนะฮะ
อ่าตัวนี้ก็ราคาที่เราส่งอยู่สี่พันสามร้อยบาทสีเผือก
ส่งอยู่ที่สี่พันสามร้อยนะ
ใช่ใช่
อ่าค่าขนส่งต่างหาก
อันนั้นคือคือค่าขนส่งนั้นต่างหากอันนี้คืออันนี้คือหน้าร้าน
อ่า โอเคครับ
อ่าตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ยตัวนี้ก็ อ่าเป็นช้างเผือกตัวนี้จะอ่าเมตรยี่สิบเหมือนกัน
ตัวนี้ก็ช้างเผือกเก้าเชือก แต่ว่าวิการหันหัว
หันหน้าเข้าหากันได้เวลามีที่มานั่งเนี่ยเราสามารถที่จะติดไส้หัวได้
นะ หันหน้าเข้าหากันได้นะ อ๋อ
อ่าตัวนี้จะเป็นภาพค่อนข้างนูนสูงตัวนี้เราอาจจะส่งอยู่
อันนี้นูนสูง
สี่พันห้าร้อย
อ่าอันนี้ส่งสี่พันห้านะ มันจะสูงกว่าอีกชิ้นหนึ่งสี่พันสาม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่อันนี้ตัวตัวอ่าตัวจะนูนต่ำกว่าเล็กกว่ากันนิดหน่อย
อืม
นะ
อืม สีก็คือสีอะคริลิกนะฮะ
สีก็เล็กเหมือนกัน
หินทรายหล่อ
ใช่
ฝีมือการทำเนี่ยโอ้โห ฝีมือขั้นเทพเลย
อ่าอันนี้แล้วเราจะได้
นะ แล้วไอ้ข้างบนนะข้างบน
อ่าข้างบนนี่ตัวนี้อ่าไม่สวยตัวนี้คือคือไม่ต้องลงเพราะว่าภาพมันจะไม่สวยตัวนี้
อ๋อ
อ่าตัวนี้จะไม่ไม่ไม่ต้องลง
ชิ้นนี้ก็ไม่ต้องลงเหรอ
อันนี้ก็เป็นตัวเดียวกับตัวนู้นตัวนี้ก็ราคา สองพันห้าร้อย เนี่ยคือเราส่งตัวเดียวกัน
อ๋อยังตัว
อันนี้สีอะคริลิก
อ๋อ ตัวนี้ก็คือสองพันห้าเหมือนกัน
ใช่แปดสิบสองร้อยเนี่ย
อ๋อ แปดสองเมตรสองเมตรก็คือสูงแปดสิบเซน
อ่าใช่ใช่แปดสิบเซนความกว้างสองเมตรนี่เป็นสีอะคริลิกใช่อันนี้ก็ราคา
ช้างเก้าเชือกเหมือนกันนะฮะ
สองพันห้าร้อย
ครับผม
จะคิดกันได้ตัวนึงสองร้อยบาท
อืมอืมอืม
อ่า